เดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวนะ ผมอยู่ที่ร้านตุ๋นนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บางแสนนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวนะ นี่เลยเมนูตามนี้เลย เมนูก็จะมีประมาณนี้นะ มียำมีส้มตำนะครับยำต่างๆ นานาเลยส้มตำ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเมนูข้าว มีข้าวกะเพรา ทอดพริกแห้งข้าวกระเทียมข้าวยำนี่ผมสั่งไปเป็นเนื้อสับเนื้อสับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นเมนูตุ๋น มีต้มแซ่บ นี่เกาเหลา มีเนื้อมีหมู มีให้เลือกสรร แบบนี้เลย เดี๋ยวผมสั่งมาเป็นข้าวเนื้อสับกระเทียม แล้วก็อีกจานหนึ่งของ ลูกสาวก็เป็นเกาเหลาเนื้อ ใส่เครื่องในได้3อย่าง แล้วก็อีกจานหนึ่งจะเป็นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก บรรยากาศรอบๆร้านบรรยากาศดีนะครับลมโกรกเย็นสบายร้านโอโถงกว้างขวางนะครับ แล้วก็นี่ถ้ารีวิวลง Google นะครับคุณก็จะได้ข้าว1ถ้วยหรือแคบหมู1ห่อเลือกเอา หรือถ้าถ่ายรูปเช็คอินเปิดสาธารณะนะครับ คุณก็จะได้โค้กกิน1แก้ว ไม่ใช่1แก้วเดียว1ขวดขวดแก้วขวดเล็ก เราก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยหมดเกลี้ยงทุกอย่างนะครับอร่อย ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยน้ำซุปเขาหอมกลมกล่อมมากๆแล้วตัวข้าวที่ของผมนี่ข้าวเนื้อสับกระเทียมอร่อย อร่อยทุกอย่างเลย พิกัดร้านเขานะครับ ถ้ามาจากหนองมนนะครับเลยแยกบางแสนมาอยู่ซ้ายมือแต่ถ้ามาจากชลบุรีถึงแยกเข้าบางแสนนะครับ กลับรถอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณมาเจอเลยที่จอดรถกว้างขวาง ตุ๋นไอ้แนะนำ